ชินพี่รู้สึกเออเดี๋ยวพี่เข้าไปพี่ก็รู้แล้วว่าเข้าไปต้องทำอะไรบ้างเพราะพี่มารอบที่สามแล้วไงเหนื่อยไหมนิดนึงนิดนึงจากสนามบินไปอีกไกลครับสี่สิบนาทีเนี่ยก็ไกลเหมือนกันเนาะสี่สิบนาทีดีใจกับ inter fan เริ่มเข้าด้อมเทเลแกรมแล้วอย่าลืมของฝากไปเอาอะไรละเอาเงินมาด้วยสิอย่าฝากแต่ลมนะฝากลมได้ลมฝากเงินได้ของโอเคปะ ฝากลมได้ลมฝากเงินได้ของเดี๋ยวให้เลขเลขบัญชีไปโอนมาเพชรถึงไหนแล้วถึงคานแล้วนี่เขาเรียกว่านิสนิดอีกเมืองนึงเดี๋ยวเข้าคานสี่สิบนาทีนะที่นั่นกี่โมงที่นี้บ่ายสามสิบห้า บ่ายสามสิบห้าทีมไทยบ้านก็ไปเดินคานหรอก็น่าจะไปนะไม่รู้เหมือนกันเพชรที่นั่นอากาศเป็นไงเย็นสบายแบบสามารถแบบไม่ต้องนั่งรถเย็นมากๆนะเพชรพูดไม่ตายไหม นะเย็นสุดๆนะเย็นสุดๆคืนนี้เราดูรูปปังๆไม่รู้จะรูปออกคืนนี้ทันหรือเปล่าเพราะว่าน้องต้องวิ่ง fitting ไงอืมวันนี้มาเราต้องจัดการหลายๆเรื่องแล้ววินาเริ่มเดินวันไหน เดี๋ยวบอกอีกทีนะสดสดหรือคืออะไรเอาหนุ่มฝรั่งเศสมาฝากแหมถึงไหนละถึงคานแล้วถึงสนามบินแล้วเดี๋ยวเข้าคานอีกสี่สิบนาทีเน็ตดีมากเลยไม่กระตุกเลิศเนาะไม่กระตุกอยู่นิดเหมือนกันเลยพี่เอ็นนิตยาไก่ย่าง ตอนนี้อยากเจอนิตยาไก่ย่างมากอยากกินอาหารไทยมากลงคานปุ๊บอยากกินอาหารไทยปั๊บเดี๋ยวจะไปร้านประจำละร้านตุกตุกคานสนิทกันกี่โมงครับเอสบ่ายสามสิบหกนาทีนะตมยากไหมเธอเรื่องจริง ทุกคนผ่านตมง่ายหมดตมเรียกแม่ฟินคุยคนเดียวเพราะว่าหน้าในพาสปอร์ตกับตัวจริงไม่เหมือนกันถามซักไซเยอะมากออกมาขำกันมากขำแบบว่าไม่มีใครถูกเรียกเลยยกเว้นแม่ฟินคนเดียวเพราะว่าหน้าแม่ฟินศัลยกรรมบ่อยมันเลยไม่เหมือนกับพาสปอร์ต คือหน้าแม่ฟินเปลี่ยนทุก season มันไม่เหมือนเลยเธออันนี้เรื่องจริงคือเราจะไม่คุยเรื่องโกหกกันเพราะว่าเดี๋ยวมันเล่าแล้วไม่เหมือนกัน จริงแม่ฟินบอกแม่งเรียกกูอีกแล้วกูเจอทุกตมเลยไปตมไหนก็เจอ ช่วยดูหน้าด้วยช่วยดูพาสปอร์ตด้วยมันไม่เหมือนกันจริงๆอ่ะเธอตลกเลย ขำนะก็มีเรื่องก็คุยกันมาตลอดทางแหละนั่งใกล้ๆกันนะมากันเยอะก็ไม่เหงาอยู่แล้วอะไรเงี้ยเนาะพี่จะถือโอกาสไลฟ์เพราะถ้าเข้าไปแล้วพี่ไม่น่าจะได้ไลฟ์แล้วพอเข้าไปปุ๊บพี่เปลี่ยนเสื้อผ้าแต่งตัวไป fitting กับวีนาแล้วนะไป fitting กับวีนาแล้ว เพชรแกงแม่มากนะคิดถึงไลฟ์พี่ลูกเอ็ดเลยขอบคุณมากเพชรได้กินอะไรยังกินละอู่บนเครื่องมันกินบ่อยอ่ะ เจอบอสยังไม่เจอวันนี้เริ่มเสิร์ฟคอนเทนต์เลยไหมเธอใครจะมาทำทันเอาเป็นว่าพวกฉันไลฟ์สดนั่นแหละมีโปรแกรมไปไหนกันต่อมีโปรแกรม ไป fitting ชุดน้องและพี่จะพาทุกคนไปไปจุดต่างๆที่สำคัญของเมืองคานเวลานั้นเจอกันเช่นจุดไปงานนี้จุดตรงพรมแดงจุดร้านกาแฟนี้จุดหน้าโรงแรมนี้ที่เราจะต้องไปธุระบ่อยๆให้ทุกคนได้รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะพี่จะพาทุกคนเดินทัวร์เพชรจะพาทุกคนเดินทัวร์นะครับเดินทัวร์พรมแดงวันนี้เพื่อทุกคนเนี่ยทีมงานหลายๆคนเวลานั้นเจอกันจะรู้ว่านั้นเจอตรงไหนแม่ชี้มาบอก hello กันแกนปลาใครแกนปลาเดี๋ยวเธอทำไมพี่ยังไม่ออกรถยังไม่มาจี้ของฉันรอนานสุดรอยี่สิบห้านาทีนะรถยังไม่มานะ เดินกี่โมงใครเดินกี่โมง ยังไม่เดินเธอเพิ่งจะมาถึงวันแรกจะมาเดินอะไรล่ะนะวีนา fitting ชุดกูตูเหรอโอ้ยชุดไทยบ้านมั้งเธอชุดไทยบ้านชุดไทยบ้านนะออกข่าวหลายช่องเลยเป็นเหรอจริงเหรอออกข่าวว่าอะไรเห็นหน้าพี่มั้งป่ะ <laughs> อย่าเห็นเลยรถบรรทุกเปล่า รถตุกตุกเพชรไปคนละคันเธอทุกคนไปคนละคันคันหนึ่งมันนั่งได้แค่สองสามคนเพราะกระเป๋ามันเยอะจริงๆคันหนึ่งอาจจะนั่งได้สี่คนก็ได้แต่คือกระเป๋ามันเยอะไกลว่าคันหนึ่งนั้นได้สองสามคนก็ต้องทยอยทยอยกันไปอะไรเงี้ยพี่ก็ส่งทุกคนไปก่อนแล้วตัวพี่อะ กะว่าไปหลังสุดเพราะว่าเราอะคุ้นเคยคุ้นเคยรู้ทางหนีที่ไล่ว่าอ่ะเดี๋ยวเราไปตรงนี้เราลงตรงนี้เรามาครั้งที่สามแล้วฉันคือกลุ่มนางงามกลุ่มแรกนะจ๊ะปีแล้วฟ้าใสเป็นนางงามคนแรกที่มาเดินเมืองคานนะจ๊ะช่วยจารึกไว้ในกินเนสบุ๊กด้วยว่าฟ้าใสคือนางงามคนแรกที่ไปพามาเดินเมืองคานโอเคมาลุงลังก็ถามว่าพี่เอสเหนื่อยไหมเพราะว่า ไม่เป็นไรครับก็โอเคนิดนึงเราต้องลีมูซีนโอเธอเทสลานี่แหละได้นอนไหมหลับหลับทุกคนหลับ หลับตลอดเดินคุยกันในเครื่องตลอดนะไม่เหงาไม่เหงาไม่เหงาเลยลงมาก็ขำขำกันมีเรื่องเครียดก็ขำอะไรเงี้ยมันก็มีเรื่องให้เราแก้ปัญหา คนสวยไม่ใช่แกนป่า <laughs> เป็นแกนมา จะมาเรียกฉันแกนป่าเดี๋ยวเหอะฉันชื่อพี่ลูกเอสนะจ๊ะงานเริ่มวันไหนก็เริ่มแต่เย็นนี้แล้วแหละเราก็ต้องทำงานของเราส่วนใครจะเดินก่อนเดินหลังก็เรื่องของเขาเพราะว่าเรามาไม่ทันอ่ะแค่นี้ก็ขอบคุณสปอนเซอร์ไม่ทันแล้วทิ้งสปอนเซอร์ไปหลายรายแล้วเธอในการขอบคุณนะ เดี๋ยวถ้ารถมาพี่เอสลงเลยนะจำจำรถมาพี่เอสลงเลยนะงานกี่วันลูกสาวเดินวันไหนครับพี่เอสเดินวันเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอก เดี๋ยวบอกเดี๋ยวคืนนี้บอกเดี๋ยวคืนนี้บอกคือที่ไม่บอกเพราะว่าบางทีเราอาจจะเปลี่ยนวันเดินก็ได้นะถ้าเราเตรียมตัวไม่พร้อมเราก็สลับได้นะเพชรเดินคนที่เท่าไหร่ตลกและบอสอิงฟ้า พี่รู้แต่พี่ขอไม่บอกบอสประกาศแล้วไงในใน schedule บอสอะว่าบอสเดินวันที่สิบหกเธอไปดูดิ เพชรเดินด้วยไหมไม่เดินโอ้ยฉันจะฉันเดินฉันคลานไปสิไม่เดินละคลานเมืองคานละออกข่าวสามช่องอย่างวิวินาไปเดินจริงเหรอออกข่าวเยอะเลยเหรออืม ข่าวบางยะข่าวหมข่าวเยอะมากเลยใช่ไหมอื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 มเพชรไลตอนลูกสาวเดินไหมไม่ได้มองไม่เห็นมันไกลเธอมันไกลมันไกลเดี๋ยวให้พวกพี่มี่เขาไปอยู่แล้วกันแล้วพี่เอสต้องมาทำธุระอีกที่หนึ่งตอนส่งลูกสาวเข้าแล้วพี่เอสมีอีกงานหนึ่งที่ต้องมามาจอยแล้วก็ต้องรีบทำธุระให้ลูกสาวเธอนั่นแหละนะคือว่าพี่เอสต้องมาเตรียมโอ๊ย ขอไม่บอกเยอะแล้วกันเนาะคือเวลามันบอกเยอะเพราะว่ามันเดี๋ยวมันมีอะไรเข้ามาแล้วอ้าวพูดไปแล้วไม่เห็นเป็นแบบนั้นเลยพูดไปแล้วไม่เห็นเป็นแบบนี้เลยนะถั่วงอกวันดีอะไรเงี้ยก็อะไรเงี้ยเอาไปว่าเจอกันที่งานเลยแล้วกันนะคือต้องเล่าว่าเวลามาเมืองคานมันมี schedule ของมันใช่ไหมอะไรที่มันไม่ make sure เจอกันที่คานเลยเนาะ เจอกันที่เจอกันที่เจอกันที่งานเลยนะคนอื่นไปไหนครับพี่เขาไปแล้วจ้าฉันส่งเขาไปเองเลยจ้าฉันคอยดูแต่ละคนนี่ขึ้นรถไปทีละคันทีละคันทีละคันแล้วฉันลังท้ายสุดฉันคือผู้เสียสละที่พวกเธอต้องมอบโล่และเข็มกลัดวีรบุรุษให้กับฉันเข้าใจไหมเธอต้องมีโล่ให้ฉันว่าฉันคือผู้เสียสละแห่งเมืองคานคนอื่นไปตั้งนานแล้วฉันต้องรออีกยี่สิบห้านาทีคือรถมันมาใครไปก็ได้นะรถจากโรงแรมมารับรถจากอะไรมารับแต่ฉัน ส่งคนอื่นไปก่อนแล้วรอคนเดียวเพราะว่าโอเคเราคิดว่าเราน่าจะ น่าจะสันทัดน่าจะอะไรน่าจะโอเคมากกว่าเพราะเรามาบ่อยกว่าคนอื่นเขาคนอื่นเนี่ยเขาจะเข้าโรงแรมไปเติมต้นตัวฉันรู้แล้วพี่โรเอ็นหน้าตาดีมากนะขอบคุณมากเธอนะพี่เล็บ เดี๋ยววันนี้จะไปกินไวน์ เดี๋ยวจะไปชูดชูดชูดดีป่ะลำลึกค่าน้ำนมแม่มอบโล่เลยกลับวันไหนคะพี่อยู่ยาวเลยค่ะพี่ไปปารีสต่อนะเสียสละคนอื่นเขาไปแล้วเธอเขาอยู่บนรถกันหมดแล้วเขาอยู่บนรถกันหมดแล้วเหลือฉันนี่แหละ ไม่รอแม่ฟินไปคนแรกเลยจ้าแม่ฟินกับวีนาไปกลุ่มแรกเพราะวีนาต้องไปแต่งเปลี่ยนเสื้อผ้าแต่งตัวเพราะว่าเดี๋ยวต้องไป fitting ก็ต้องดูดีหน่อยเนาะไปเจอไซลีดไปเจออะไรเงี้ยห้องเสื้อมันก็ต้องแบบดูแบบเป๊ะปังอลังเวอร์นิดนึง อิสระบนเครื่องจึ้งไหมโหเจอไม่ได้ดูอะไรเลยแต่จะมาจึ้งไม่จึ้งล่ะหุ่นใดในโลกนี้ไม่เทียบเทียมพี่ลูกเอก แม่ฟิแม่ เชี่ยนอนหลับตลอดเลยนอนอืดในเครื่องตลอดทางเลยนั่งหลังฉันน่ะฉันนอนไม่หลับเลยแม่ แม่ชี่กลตลอดทางเธอใส่แว่น ฉันไม่หลับเลยเพราะแม่ชี่กลนั่งหลังฉันเนี่ยนั่งอย่างเงี้ยฉันนั่งอย่างเงี้ยแม่ชี่นั่งอย่างเงี้ยฉันแอบถ่ายรูปรู้กี่รูปว่าจะอัดวิดีโอแล้วเกรงใจไปบอกเลยนะว่าแม่ชี่ชอบกลนะ ชอบกลอะไรเงี้ยนะกลด้วยเจอนอนแบบฉันไม่กล้าลงรูปนะฉันต้องเอารูปไปตบพุงก่อนเดี๋ยวมันอ้วน เธอฉันรักเพื่อนมาใส่รูปอู้แต่ละเพื่อนพุงใหญ่มากเลยใช้แอปตบพุงตบพุงช่วยเพื่อนฉันบอกนี่ชี้ฉันลงรูปเธอเนี่ยฉันตบพุงด้วยนะเพราะฉันอยู่กับดารามาเนี่ยฉันต้องรักษาภาพลักษณ์ของเขาซึ่งฉันรักษาภาพลักษณ์ของเธอมากนะจ๊ะอะไรเงี้ยเออจริงๆพี่รูปนั้นนะผ่านการตบพุงแล้วถ้ารูปถ้ารูป สดๆเธอไม่เหลือไม่เหลือ นะเชื่อมาทุกครั้งที่แม่ชี่ขึ้นรถนะเพื่อจะไปขึ้นเครื่องบินมันจะมีรถในสนามบินนะแม่ชี่ได้นั่งตลอดเลยมีคนลุกให้ตลอดเลยเพราะว่าเขาจะให้ลุกให้สองคนคือไม่คนแก่ก็คนท้องแม่ชี่ได้นั่งตลอดลองคิดว่าแม่ชี่เป็นคนแก่หรือคนท้องนึกเอาละกัน <laughs> พากันอยู่สุดๆพูดขนาดนี้ แล้วขนาดนี้จริงฉันตบพุงให้ด้วยนะจะบอกไม่ได้ชี่เดี๋ยวพุงมันป่องฉันรักเพื่อนมากเลยฉันก็ส่งไปที่บ้านฉันบอกช่วยตบพุงรูปนี้หน่อยจะลงรูปชี่ไม่ได้หรอกฉันอยู่กับดารามาการรักษาภาพพจน์ของดาราเป็นเรื่องสำคัญมากเธอจะมาลงรูปสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้เราต้องเข้าใจว่าแม่ชี่เขาก็เป็นซุปตาแล้วในไลฟ์สดคนดูเป็นพันเขาจะมาหุ่นเป๊ะไม่เป๊ะไม่ปังไม่ได้ถูกป่ะเออถูกป่ะฉันก็เลยตบพุงไปนิดนึงนะฉันรูปที่ฉันลงเนี่ยคือรูปผ่านแอปแล้วสวยผ่านแอปนะจ๊ะสวยผ่านแอปนะส่วนแม่ฟีนคนอื่นออกมาจากตมแม่จีนติดอยู่คนเดียวถูกถามนานมากบอกว่าเพราะว่าเขาดูรูปแล้วกับหน้าไม่ตรงกันเธอ ถือพาสปอร์ตไทยแต่หน้าเกาหลีเธอว่าใช่ไหมนะ โอ้มีนาจะมีเวลาอะไรหรือเปล่าให้น้องได้พักผ่อนหน่อยนะนะนะจริงๆน้องก็เหนื่อยมากเลยเนาะอย่าเพิ่งเร่งเราน้องสงสารน้องเดี๋ยวแม่แม่ไลน์ให้นะครับวันนี้เริ่มเดินคานวันไหนไม่บอกหรอกนะวันนี้เพจอมรินทร์ลงข่าววินาฉ่ำใช่ไหมโอเคการ์ดจะมาฮิ้วพี่ลูกเอ็ดแล้วกากาใช่เขาก็มองตูว่าทำไมกูมานั่งไลฟ์สดดูคนเดียวในสนามบินต่างประเทศก็อาจจะไม่คุ้นไปเล่าประสบการณ์ตอนฟ้าใสนะตอนฟ้าใสหรอ อืมตอนฟ้าใสก็อาจจะแบบว่าเพชรตั้ง เดี๋ยวค่อยเล่าคืนนี้ได้ป่ะ เพชรแวบแรกไปตัดผมมาเหรอคะเห็นรูปถ่ายโอ๊ยมอร์ฟินโทรมาแป๊บนึงแป๊บนึงแค่นี้ก่อนนะเธอเดี๋ยวฉันลงก่อนแป๊บนึงฉันลงไลฟ์ก่อน แป๊บนึงนะต้องมีธุระแน่เลยฟีหนึ่งโทรมา